เธอยังสวยทั้งคู่เลย
มันก็ต้องดูแลตัวเองอายุขนาดนี้
ดูยังไงดูยังไงดู แล้วผิวพรรณอะไรดูแลยังไง
ผิวพรรณเนี่ยก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยโบเป็นคน ผิวแห้งแล้วก็หน้ากร้านอย่างที่บอกว่าออกกำลังกายแล้วก็ออกแดดมาแต่เด็กเงี้ยค่ะแล้วเราก็ฝ้าก็เริ่มมาแล้วก็เลยไปหาเนี่ยแหละว่ามันมีอะไรบ้างก็ไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งชื่อว่า
ครับ ชื่อ
Kara Skin เซรั่มตัวนี้คือมันช่วยโบมากเลยนะโบรู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่โบใช้คือมันตื่นมาแล้วมันก็หน้าฟูขึ้นแล้วมันก็อิ่มและดูกระจ่างใสขึ้นจุดฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็ดูดีขึ้น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
พอเรามีของดีเรา
นี่
เออ
ก็ต้องบังคับ
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องยัดเยียดแล้วก็
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเธอนิสัยอย่างนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ก็คือเหมือนเดิมเราก็เนี่ยสมมติหน้ากากของจอยจอยก็
ใช่ใช่ค่ะเขาจะแบ่งปันเรื่องดีๆให้ตลอด
เขาแบ่งปันมาแล้วยังไงเนี่ยพอเขาแบ่งปันมา
ก็เซรั่มที่เขาใช้นั่นแหละเขาเอามาให้ใช้แล้วปกติแล้วเป็นคนออกกำลังกายตากแดดเหมือนกันแล้วก็ชอบดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยนี่เขาก็ให้เอามาใช้ก็ใช้มาประมาณร่วมเดือนแล้วเป็นเซรั่มเนื้อใสบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ
เออ อ่า อ่า อ่า
เขามีงานวิจัยสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายรวมถึงผลสำรวจกับคนที่ใช้จริงนะคะผู้ที่ใช้จริงเนี่ย 76% คือเหมือนจอยเลยคือรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ 91% คือรู้สึกว่าหน้าเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นแบบใน 14 วันส่วน 86% กระจุดด่างดำแลดูจางลงค่ะคือสารสกัดของเขาเนี่ยคือแบบ Kakadu Plum เป็นแบบ superfruit ที่วิตามินซีสูงกว่าส้ม100 เท่าโบก็มีของมาฝากเหมือนกันนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้นะคะเป็น เซรั่มที่ได้รับรางวัลนะคะจาก L Best Star Rapid Brightening Serum เลยนะคะในปีนี้เลยค่ะแต่ไม่ใช่แค่อานะคะสำหรับแฟนๆ Today Show นะคะแล้วก็ใครที่รู้สึกว่ามีฝ้ากระจุดด่างดำที่อยากจะให้หน้าแลดูกระจ่างใสขึ้นวันนี้มีโปรโมชั่นนะคะจาก Kara Skin ค่ะปกติ 1 ขวดเนี่ย 1,380 บาทโอ้ลด 50% เลยเหลือแค่ 690 บาทเท่านั้นค่ะอย่างอาเงี้ยไปตากแดดตีกอล์ฟมาต้องลองดี